ดียามค่ำๆค่ะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวดีมจะมาเล่าเรื่องราวของ อาหารเพื่อนๆที่ดีมคุยค้างไว้ตั้งแต่คลิปก่อนๆนะดีมจำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหนเนาะ ภาพประกอบก็เป็นภาพนิ่งบ้างภาพเคลื่อนไหวบ้างนะเพื่อนๆก็ ดูๆกันไปแล้วกันเนาะดีมก็ทำให้มันดูมีอรรถรสในการรับฟังสักหน่อยเนาะส่วนใจความสำคัญเนี่ยดีมจะมาแชร์เรื่องของ อาหาร และสารอาหารเพื่อนๆคำว่าอาหารกับสารอาหารเนี่ยมีความต่างกันอยู่มากเลยนะเพื่อนๆบางครั้งเวลา เราจะกินอาหารเนี่ยเราก็นึกถึงว่ากินให้มันอร่อยใช่ไหมเพื่อนๆแล้วก็ให้มันอิ่ม อันนี้ คือใจความสำคัญของคำว่าอาหารเนาะ ส่วนคำว่าสารอาหารน่ะ ตรงเนี้ย ถึงวัยเนี้ยวัยที่เป็นเราในปัจจุบันเนี้ยเราต้องให้ความสำคัญกับคำว่าสารอาหารมากกว่าอาหารซึ่งสารอาหารเนี่ยเขาจะแทรกอยู่ในอาหารของเราในแต่ละมื้อนั่นแหละเพื่อนๆเพราะฉะนั้นปริมาณของอาหารกับสารอาหารเนี่ยมันย่อมไม่เท่ากันอยู่แล้ว อย่าง ไข่หนึ่งฟองนะอาจจะมีน้ำหนัก สักประมาณ10กรัมอะไรประมาณนี้ไข่หนึ่งฟองเนาะ แต่เขาอาจจะมีสารอาหารจริงๆอยู่แค่ประมาณสัก 5-6 กรัมอะไรประมาณอย่างเงี้ยสารอาหารที่จำเป็นสมมุติเป็นโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยมันสำคัญมาก ที่เราจะต้องใส่ใจเนาะ ทีนี้บางทีเราบอกว่าเรากินอาหารให้มันอิ่มๆไปในแต่ละมื้อนะกินอาหารที่อร่อยที่เราอยากกิน แล้วเราก็บอกว่าเราก็กินครบ5หมู่เลยเนาะเราก็พยายามกินเรามีความรู้เรื่องโภชนาการเราก็กินคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่อะไรเนี่ยเราก็คิดว่าเราครบแล้วล่ะ5หมู่เนาะในแต่ละมื้อของเราอะ แต่ปริมาณสารอาหารนะที่มันแทรกอยู่ในมื้ออาหารของเราเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้เลยนะว่า ในแต่ละมื้อน่ะมันได้ครบถ้วนตามที่ร่างกายของเราต้องการหรือเปล่าเนาะ ทีนี้ถ้ามันไม่ครบมันเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆมันก็จะสะสมมาทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราทำงานผิดเพี้ยนไป ทั้งๆที่เราก็กินอิ่มทุกมื้อเนาะ กินเราก็คิดว่าเรากินดีแล้วเนาะกินทุกมื้อแต่เรากลายเป็นโรคขาดสารอาหารเพื่อนๆเราไม่ได้ขาดอาหารนะเรากินอิ่มอะเนาะ แต่เราขาดสารอาหารเพื่อนๆทำให้เราเกิดโรคต่างๆได้มากมายเลยโดยเฉพาะโรคที่ไม่เกี่ยวกับเชื้อโรคอะเพื่อนๆโรคไม่ติดต่อทั้งหลายไขมันความดันเบาหวานอะไรต่างๆยิ่งเราอายุมากขึ้นเนี่ย โรคพวกนี้มันก็จะ มาได้ เร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะ ซึ่งเกิดจากการสะสมต่างๆนะที่ทำให้ระบบในร่างกายของเรามันผิดเพี้ยนไปนั่นเองเพื่อนๆทีนี้วันนี้ดีมก็เลยจะมาทำความเข้าใจเพื่อนๆว่า เรื่องของสารอาหารมันสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้
แต่เราก็จะต้องรู้หลัก เพื่อนๆรู้หลักทางโภชนาการสักนิดหน่อยเนาะ
ซึ่งมันก็ไม่ถึงจะต้องเคร่งครัดมากก็ได้เพื่อน
ก็อย่างเช่น ในจานอาหารของเราเนี่ยในหนึ่งมื้อเนี่ย ให้เราก็ลองทบทวนดูนะว่ามันมีโปรตีน กี่กรัมมีผักกี่กรัมมีคาร์โบไฮเดรตกี่กรัมมีวิตามินเกลือแร่ อย่างไรนะอย่างเช่น เขาแบ่งจานเนี่ยเป็น4ส่วนเนี่ยเราจะต้องมีผักผลไม้เนี่ย2ส่วน เนาะมีเนื้อสัตว์1ส่วนแล้วก็มี แป้งนะหรือว่าไขมันอีก1ส่วนอะไรอย่างเงี้ยประมาณเอาเพื่อนๆแต่มันก็ยังไม่เป๊ะอยู่ดีใช่ไหม ทีนี้อย่างดีมอะในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆซึ่ง เสริมมันก็คือเสริมเนาะเสริมก็คือเสริมมันย่อมไม่เทียบเท่าแต่มันก็มีบางผลิตภัณฑ์นะเพื่อนๆ ที่มันแทนมื้ออาหารได้เลยซึ่งเขาวิจัยมาแล้วเขาก็ ทำออกมาให้แทนมื้ออาหารได้1มื้อ ครบถ้วนตามหลักโภชนาการหรือว่าครบ5หมู่เลยซึ่งแบรนด์อะไรนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูเองนะหรือว่าจะทักมาถามดีมก็ได้นะดีมมีคำตอบให้แนะนำให้ได้แต่ดีมอาจจะมาพูดในคลิปแบบนี้มันก็ไม่ได้เพื่อนๆแต่ดีมสามารถแนะนำให้ได้แต่ทีนี้ว่าถ้าบอกว่าเราไม่อยากกินพวกอาหารที่มาทดแทนมื้ออาหารเราก็ต้องเรียนรู้เพื่อนๆเรียนรู้ จากการที่เรา ก็ต้องศึกษาเนาะศึกษาว่า ผักแต่ละชนิดมีสารอาหารอะไรอยู่บ้างปริมาณเท่าไร ใน1ขีดใน100กรัมใน1กิโลกรัมเนี่ยมันจะได้ปริมาณสารอาหารเท่าไรเท่าไร เหมาะสมกับร่างกายของเราไหมในเนื้อสัตว์1กรัม100กรัมมีโปรตีนกี่กรัมแล้วร่างกายของเราเนี่ยต้องการโปรตีนวันละกี่กรัมคาร์โบไฮเดรตวันละกี่ซึ่งมันก็ยุ่งยากสักหน่อยนะเพื่อนๆเมื่อก่อนดีมก็แอนตี้นะว่าโอ๊ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็สอนให้กินมาจนเราโตมาจนปูนนี้จนแก่แล้วเนี่ยเราก็กินกันมา ก็กินกันมาได้ไม่เห็นตายเลยใช่เพื่อนๆมันไม่ตายเพื่อนๆมันไม่ตายไงถ้ามันตายนี่มันง่ายเลยเพื่อนๆมันไม่ตายแต่มันป่วยไงเพื่อนๆแล้วมันก็สร้างความทุกข์ทรมานให้กับเราแต่ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจ ในวัยที่เราสามารถที่จะมี รายได้นะพอที่จะจัดการกับตัวเองการกินอาหารดีการกินสารอาหารดีๆไม่ได้กินอาหารแพงนะเพื่อนๆ แต่แค่เรามีความเข้าใจ อะไรบางอย่างนะซึ่ง ถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องราวนี้สามารถทักมาคุยกับดีมได้หรือว่า ติดตามดีมไว้ก็ได้เนาะในหลายๆช่องทางนะเดี๋ยวดีมจะ ค่อยๆแปะลิงก์แปะอะไรไว้ให้ก็ได้เพื่อนๆซึ่งตอนนี้ตามสื่อต่างๆดีมบอกอะไรมากก็ไม่ได้นะเขามีกฎกติกาเยอะแยะเนาะแต่ดีมก็ผิดกฎตลอดแล้วเนาะ <laughs> แต่ก็ พยายามอยู่เนาะแต่ดีมอยากบอกอยากสื่อสารเพราะว่า
โลกยุคนี้บางทีก็ถูกปิดกั้นด้วยสื่อต่างๆหรือบางทีก็ความสนใจของพวกเราเนี่ยบางทีเราก็ไปสนใจเสพสื่อที่มันไร้สาระเกินไปกับสื่อที่มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตต่อการดำรงชีวิตของเราเนี่ยพวกเราบางทีเราก็ไม่ได้ไปใส่ใจเนาะ เราก็ไปใส่ใจเรื่องของ บางทีก็เรื่องตัวเองเนี่ยไม่รู้สักเรื่องอะไรไปเรื่องชาวบ้านรู้ทุกเรื่องอะไรประมาณเนี้ยนะดิมก็ ไม่อยากจะอะไรตรงนี้เยอะนะคะหันกลับมาใส่ใจเรื่องของตัวเองดูแลตัวเองให้มันดีเนาะ ทุกโลกทุกวันนี้คนที่จะอยู่รอดนะคือต้องกลับเข้ามาในตัวเองนะกลับมาดูแลในตัวเองรักตัวเองแล้วก็สร้างคุณค่าขึ้นมาในตัวเองเนาะ เราจึงจะเป็นคนที่อยู่รอดแล้วก็มีศักดิ์ศรีมีคุณค่าเพื่อนๆเพราะฉะนั้นการดำรงกายมันสำคัญนะเมื่อก่อนดิมก็บอกโอ๊ยกายไม่สำคัญหรอกเรื่องภายนอก นะเอาจิตใจดีกว่ามีอยู่ช่วงนึงนะดิมหันกลับเข้ามาในตัวเองเนี่ย เอาแต่เรื่องจิตใจจิตวิญญาณอะไรของดิม จนกระทั่งดิมเข้าใจอะไรบางอย่างดิมก็กลับออกมาภายนอกนะกลับมาดูแลเรื่องของกายเรื่องของการดำรงกายเพื่อที่เราจะใช้เป็นยานพาหนะ ให้เราได้ทำภารกิจที่มันยิ่งใหญ่และสร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองต่อไปไงเพื่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่ากายสำคัญน่ะเราก็ต้องแข็งแรงไงเราต้องไม่ป่วยไงเพื่อนๆเพราะป่วยแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยแถมเป็นภาระให้กับผู้อื่นด้วยนะเพราะฉะนั้น ก็เริ่มต้นมาทำความเข้าใจกับเรื่องการกินนะYou are what you eat นะอันนี้มันเป็นความจริงนะเรากินอะไรไปเราก็จะเป็นแบบนั้นน่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารสำคัญนะ เดี๋ยวดิมจะมาเล่าให้ฟังในอีกคลิปหนึ่งนะในลงลึกถึงรายละเอียดต่อไปในเรื่องของหลักโภชนาการที่จริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อพวกอาหารทดแทนหรือว่าอาหารเสริมอะไรราคาแพงก็ได้ เราสามารถดูแลตัวเองได้จากอาหารสดอาหารที่เราปรุงเองหรือการเลือกให้มันดีอ่ะไม่จำเป็นต้องให้มันแพงเนาะอย่างเช่นการปรุงการซื้ออาหารต้นทางหรือว่าปลูกวัตถุดิบกินเองอะไรประมาณนี้มันก็จะดีกว่าเพื่อนๆเพราะฉะนั้นสำคัญเนาะสารอาหารนะอย่าเป็นคนขาดสารอาหารนะเวลาจะกินอะไรเอาอะไรเข้าปากเนี่ยเพื่อนๆลองพิจารณาดูว่ามันคืออะไรอ่ะมันเป็นอะไรมันใช่อาหารไหมหรือว่ามันเป็นอาหารแล้วมันมีสารอาหารเพียงพอไหมอะไรอย่างเงี้ย เนาะเนี่ยดิมอยากจะมาเล่าเพราะว่า มีเพื่อนๆหลายคนก็ถามเนาะ ทีนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งดิมไม่ช่วงหนึ่งหลักตอนนี้แหละดิมก็ไปรณรงค์เรื่องของการ กินโปรตีนเพื่อนๆกินโปรตีนทีนี้โปรตีนนะมันมีหลากหลายรวมทั้งโปรตีนเสริมอะไรด้วยนะแต่ดิมก็เลยว่าโปรตีนที่มันดีมากๆมีไขมันดีด้วยมีโปรตีนสูงด้วยแล้วก็มีราคาถูกแล้วก็หาซื้อง่ายด้วยก็คือไข่เพื่อนๆดิมก็เลยรณรงค์ให้กินไข่ต้มแต่เพื่อนๆบางคนก็ไม่เข้าใจคิดว่ากินไข่ต้มเพื่อจะไปลดน้ำหนักหรือไปอะไรจริงๆไม่ใช่อะเพื่อนๆกินไข่ต้มอย่างเดียวมันลดน้ำหนักไม่ได้หรือว่ามันก็ไม่ได้ทำให้สุขภาพดีนะเพื่อนๆดีหมายถึงว่าให้เราเพิ่มไข่ต้มเข้าไปในมื้ออาหารในแต่ละมื้อของเราน่ะอย่างน้อยให้ได้1ฟอง2ฟองวันหนึ่งก็ได้ประมาณ4ฟอง5ฟองอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราจะดูแลร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันหรือว่าเพิ่มโปรตีนขึ้นมาแล้วไข่เนี่ยเวลาเรากินเนี่ยสมมติเรากินอาหารเนี่ยเราไล่ตามลำดับนะเรากินผักผลไม้ไปก่อนเลยไปลองในท้องเราก่อนแล้วกินไข่ตามไปเสร็จแล้วค่อยกินแป้งกินขนมกินอะไรที่เราชอบๆอ่ะเวลาเราถึงจุดที่เรากินไข่ไปได้แล้วสักฟอง2ฟองเราจะรู้สึกอิ่มเพื่อนๆพอเราอิ่มปุ๊บเราก็จะกินอย่างอื่นได้น้อยไง แต่เราได้รับสารอาหารครบ นี่คือดิมแนะนำให้กินไข่ต้มก็คือเหตุนี้ไม่ใช่กินไข่ต้มอย่างเดียวแล้วจะไปลด น้ำหนักหรือว่าอะไรไม่ใช่อย่างนั้นดิมคนที่จะ ลดน้ำหนักได้ต้องกินอาหารครบนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไปอดอาหารนะกินอาหารให้อิ่มทุกมื้อและสารอาหารต้องครบทุกมื้อ เราอ้วนกันเนี่ย มันเกิดจากการเรากินจุบกินจิบระหว่างมื้อเพื่อนๆเรากินมื้อนึงเนี่ยกินให้อิ่มไปเลยอะให้ครบ อิ่มไปเลยมื้อนึงแล้วเว้นไป4ชั่วโมงค่อยกินมื้อที่2เว้นไปอีก4ชั่วโมงค่อยกินมื้อที่3จากนั้นก็นอนเนี่ยมันก็ไม่อ้วนหรอกเพื่อนๆมันอ้วนเพราะว่าเรากินจุบกินจิบกินไม่เว้นจังหวะจะโคนเลย กินข้าวอิ่มไปครึ่งชั่วโมงกินขนมกินขนมอิ่มไปครึ่งชั่วโมงไปกินชาไข่มุกไปกินอะไรต่ออะไรจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บทั้งวี่ทั้งวันไม่มีเวลาให้ร่างกายเราได้ใช้ พลังงานจากที่เรากินไปเลยมันก็สะสมกลายเป็นไขมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามร่างกายเราทีเล็กทีน้อยแล้วก็ไปลงไว้ที่พุงอะไรอย่างเงี้ยสะสมนานหลายเป็นวันเป็นเดือนปีก็อ้วนไงเพื่อนๆนี่คือเหตุผลเนาะแค่เรางดการกินจุบกินจิบระหว่างมื้อนะกินทุกอย่างให้มันอยู่ในมื้อให้อิ่มให้ครบไปเลยอะระหว่างมื้อเราก็ทำกิจกรรมอื่นๆไปแล้วก็กินน้ำกินอะไรไปเนี่ยแล้วโดยเฉพาะถ้าเรากินโปรตีนถึงดิมถึงได้แนะนำให้กินไข่ไงเพื่อนๆแต่ถ้าเราไม่สะดวกกินไข่เราก็ไปกินผลิตภัณฑ์ทดแทนอาหารที่มันคุณภาพดีๆอ่ะเพื่อนๆก็ลองเสาะหากันเอาเนาะเพื่อนๆหรือจะเป็นพวกโปรตีนเสริมอะไรก็ดูคุณภาพด้วยนะว่ามันแท้หรือไม่แท้มันมีคุณภาพแค่ไหนก็พลิกดูฉลากให้เข้าใจก่อนก็เราการศึกษากันดีๆนะตรงนี้ดิมก็เกริ่นเอาไว้ เนาะให้เข้าใจ แต่ถ้า จะเลือกของดีราคาที่ไม่แพงเราสามารถจัดการได้ แต่เพื่อนๆก็ต้องศึกษารายละเอียดให้ดีๆ เนาะถ้าไม่อยากเป็นโรคภัยไข้เจ็บตอนที่เราอายุมากขึ้น กินอะไรมันก็อิ่มทั้งนั้นแหละเพื่อนๆเนาะแต่ถ้าเราอยู่ในจุดที่เราสามารถจะดูแลตัวเองได้ดีขึ้น การที่เราจะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะบางคนแบบมีรายได้แล้ว หรือว่ามีเงินมีทองแล้ว แต่ยังไม่มีคุณภาพชีวิตในการเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง มันก็ถือว่าเป็นการ ขาดทุนชีวิตอย่างหนึ่งนะ เพื่อนๆ